สวัสดีค่ะวันนี้ดาวจะพาท่านผู้ชมนะคะ มาดูไม้มงคลที่ช่วงนี้ออกดอกกันนะคะ ที่บ้านดาวตอนนี้เนี่ยก็ออกดอกถึง3ชนิดเลยค่ะและวันนี้ก็จะมาบอกสำหรับเคล็ดลับในการเลี้ยงดูนะคะสำหรับไม้ประเภทนี้ด้วยค่ะ ให้งามตลอดได้ทั้งปีโดยที่เราไม่ต้องดูแลอะไรมากเลยนะคะ ก่อนอื่นเลยเนี่ยเรามาดูที่เขาออกดอกก่อนนะคะ ที่เห็นอยู่นี่เป็นต้นโชค9ชั้นนะคะ ลักษณะใบจะมีความหนาแบบนี้แล้วก็ใบใหญ่มากๆ ลักษณะดอกจะเป็นแบบนี้นะคะ เขาว่าออกดอกช่วงไหนก็คือช่วงนั้นเราจะโชคดีนะคะสำหรับไม้มงคลเนี่ย อันนี้ก็ออกดอกค่ะสำหรับโชค9ชั้นนะคะ อย่างที่2ที่ออกดอกมาพร้อมๆกันเลยค่ะ ก็คือที่เห็นอยู่นี่เป็นเศรษฐีเงินหนานะคะ ลักษณะใบเขาคือจะมีความหนาเขียวแบบนี้นะ แล้วก็ออกดอกด้วยค่ะ ดอกก็จะแบบว่าสีดำสีดำกว่าโชคเก้าชั้น โชคเก้าชั้นจะเป็นลักษณะดอกสีม่วงๆนะคะ แต่อันนี้จะเป็นสีดำๆค่ะ อย่างที่3ที่เห็นอยู่นี่ก็คือซับเจ้าสัวนะคะ จะให้ดูก่อนว่าดอกเขาเป็นยังไง นี่ เห็นดอกไหมคะสำหรับซับเจ้าสัว ดอกเขาจะเล็กอยู่ข้างล่างนะคะ นี่แรกๆเราก็ไม่เห็นหรอกแล้วทีนี้รดน้ำนะคะ ก็เลยเห็นค่ะ ดูรากนะคะ สวยงามมากๆเลย เคล็ดลับการทำให้รากเขาสวยแบบนี้เนี่ยดาวก็มีมาบอกกันค่ะสำหรับซับเจ้าสัวต้นนี้เนี่ยแรกๆเลยนะคะ ก็คือเขาเป็นต้นเดียว แล้วทีนี้ยอดเขาเน่าค่ะนี่ เน่านะคะ หลังจากเน่ารักษาเรียบร้อยค่ะ เขาก็จะแตกเป็นหลายต้นเลยนะคะ นี่จะเห็นว่ามีถึง2ต้นเลยนะคะสำหรับต้นนี้ค่ะ สำหรับเคล็ดลับในการเลี้ยงให้งามนะคะ โดยที่เราไม่ต้องดูแลบ่อยเลยก็คือนี่ค่ะ ที่เห็นไหม ข้างล่างค่ะ เราก็คือจะปลูกไว้ ใช้กาบมะพร้าวนะคะ วัสดุปลูกก็เป็นกาบมะพร้าวขุยมะพร้าวนะคะ แล้วก็เป็น ดินนิดหน่อยค่ะ แล้วก็หาที่วางนะคะสำหรับที่วางเนี่ยนี่จะให้ดูรากนะ ที่วางเนี่ยเราก็วางที่เนี่ยค่ะ ให้มีน้ำขังแบบนี้นะคะ อาจจะใช้เป็นจานรองก็ได้ หรืออาจจะใช้เป็นแบบที่เราใช้แบบนี้ก็ได้ค่ะ ถ้ากลัว ยุงมาวางไข่ก็เปลี่ยนน้ำทุก 3-7 วันก็ได้นะคะ อันนี้เป็นเศรษฐี ใบหนานะคะ จะให้ดูซับเจ้าสัวค่ะ รากนะคะ รากสวยเลยค่ะสำหรับ ซับเจ้าสัวถ้าเราแช่น้ำไว้แบบนี้นะคะ ต้นโชค9ชั้นก็เหมือนกันค่ะ จะเห็นว่ารากเขาเนี่ยเห็นไหมสวยงามมากๆเลยแล้วก็เนี่ย โอ้เห็นรากไหม รากเขาสวยเลยค่ะ เพราะว่าต้นไม้พวกนี้นะคะ เป็นไม้ที่ชอบน้ำค่ะ ชอบความชื้นนะคะ ถ้าความชื้นไม่พอเนี่ย รากเขาก็จะไม่ค่อยจะเอางอกนะคะ เพราะฉะนั้นความชื้นต้องเพียงพอด้วยค่ะ หาที่วางที่แบบว่ารำไรนะคะ หรืออาจจะโดนแดดบ้าง อันนี้ก็คืออยู่ใต้สแลนประมาณ 50% ค่ะ เดี๋ยวจะให้ดูนะ นี่แบบนี้นะ ส่วนการบำรุงนะคะ ก็บำรุงตามสูตรต่างๆ ที่เราเคยบอกไปนะคะ ก็คือการใช้เครื่องดื่มชูกำลังก็ได้นะ หรืออาจจะเป็นนมมารสก็ได้นะคะ หรือว่าสูตรต่างๆ น้ำหมักขี้วัวอะไรได้หมดเลยค่ะ ตัวนี้เขาเป็นตัวที่ชอบนะคะ ชอบ เป็นไม้ใบค่ะ เน้นให้แบบว่าไนโตรเจนสูงนะคะ นี่ดูราก รากสวยงามมากๆเลยค่ะ และนี่ก็เป็นอีกไม้มงคลนะคะ ที่ออกดอกช่วงนี้แล้วก็สวยงามมากๆ ท่านผู้ชมก็ ลองหามาปลูกกันดูนะคะ เป็นไม้ที่เลี้ยงง่ายมากๆค่ะ แค่มีน้ำให้เขาอยู่แค่นี้ก็อยู่ได้แล้ว ลองหามาปลูกกันดู สวัสดีค่ะ